สวัสดีครับ วันนี้ไอ้ล้างตูดล้างท้ายเขา อืม เขาไปฮอดไซดาวุนี่
เชียงคาน
เพิ่นของก็สิออก
เฮ้ยติดธุระอยู่
อืม เสือเขาอ่ะ แต่เขาโคตรเท่อะ
เรือเขาเราเท่ใช่
เสื้อเขาเหรอเท่
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันก่อน
ไป
จ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายเดี๋ยวไปต่อแล้ว ตอนนี้ถึงหนองหินแล้วหนองหินจังหวัดเลย
นี่เราถึงหนองหินแล้ว
ส่งมาไลน์เขาเด้อ
ไลน์
ไลน์กลุ่มก็ได้เออ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตัวมันบอกว่าเราอยู่เราอยู่เลยละวางสายไหม วางสาย
ใช่ปะ
เออเราเราลองว่าเดี๋ยวเขาตัวว่าเขาถึงเลยแล้ว
ถึงเลยแล้ว
อยู่ตัวเมืองว่า
อยู่ในตัวเมืองแล้ว
อืมอีกนิดเดียวถึงเลยดิ
อีกนิดเดียวถึง
อีกนิดเดียวเป็นชั่วโมงอ่ะ
อีกนิดเดียวร้อยโลนิดเดียวร้อยโล
ต้องถึงวังสะพุง มึงเห็นปีบาโค้ดมั้ย เออวังสะพุง
เสาไฟเสาไฟบัง
อ้าวเอาปะ
มึงจะขับจังได
ตอนนี้เราอยู่ เมืองเลยแล้วครับ
ถึงแล้ว
ถึงเมืองเลยแล้ว ต่อไปเป็นเชียงคาน
ของน้ำล่างน้ำปะ
โอ้โหถึงจะต้องล้างนะ เดี๋ยวเราไปเขาลูกโน้นครับเขาลูกโน้นแล้วทางเห็นไหมทางเห็นทางไหม
ไหน
นี่ไงถนนหนทางเลยเนอะขับทางบนภูเขา
ลูกข้างหน้านี่บ่
เออ เดี๋ยวขี่ผ่าป่าไปเด้อ
โอ้แม่นแม่นผักอีหยังน่ะฮึ
พักอยู่ใส่มันหยาเด้อ
โอ้
ไปยองมันเด้อ
ว่าแม่นผักปังไหม <laughs>
ครับตอนนี้ก็ ถึงเชียงคานแล้ว กำลังจะไปจุดนัดพบแก่งกุดคู พวกน้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาตอนเช้ามารอ มารอมาเที่ยวกันรอแล้ว โอเคเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว เหมือนมาขี่รถเล่นเลย
ครับ นครเชียงคาน
ยังกินกัน
ไป หายังกินก็ กินนี่ยังก็มื้อนี้
เข้ากินกินข้าว
พามาพามากินข้าวแล้วก็กลับบ้านมันมื้อนี้ แก้ว <laughs> อ้ายมาสี่คนเนี่ยนะ <laughs> สี่คนพอดี โอ้เลยไวมาถ่ายรูปเลยบ่ได้ถ่ายเขากลับก่อน <laughs> โอ้ยเว้ย ไอ้ ไอ้เฮาหงก็มาฮอดติ
ว้าว
ผัดชา ผัดชาเป็นจังแซ่บบ่ผัดชาปากคังบ่
ใช่แล้ว
แนะนำเมนูใดใครเมนูใดบ้าง
ฉบับใดดูจาก
อ๋อ
เมนูใดแซ่บต้องเบิ่งจากการเรือ เรือ
ปิดท้ายต้องท่านปิดท้ายครับ
เมนอันนี้นี่อันนี้เรือหลายกว่าหมู่เด้อ
ตำปูปลาร้าครับ
ยำบักนาวน้ำแก้โควิด เบียร์บักนาว เป็นยังไง
เค็ม
มึงก็บอกเพียงไหนไม่ครัวขามเลย
อ๋อเบิดแล้ว
เฮ้ยแบตกล้องที่เหมือนต้องต้องซื้ออีกลูกนึงละ
ใช่ไหมครับ
ซื้อสองลูก บอเดี๋ยวสร้างแบบนี้อีกชุดหนึ่งก็ได้
กล่องละหอมมัน
เออบ่แพง
เอาฟังเสียง
เคสมันหายเคสมันหายเลย
ติดไม้ติดไม้ก่อน
เคสต่อมีไหมอย่างเงี้ยบ่มีดอก
เริ่ม ฟังเสียงยำนะ
โอ้บักฮา มาเบิ่งกับมาเบิ่งกันตอนแดดร้อนๆเนาะ
อืม หาว่าเดือนหงายเตี้ยนั่น
นั่งในมุมนี้ได้บ่
ลักษณะ
หรือว่ามุมนี้
นั่งในเบิดทุกหม่อง
พูดมองนั่งอยู่พุ่นน่ะ
พี่พี่พี่เว้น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 เขียวเขียวเพีย บ่เพียมองเขียวเขียวเพียเว้น
เขียวๆน่ะ
นะ
ต้นไม้น่ะ
โอ้ต้นไม้แล้วเขียวชอุ่มเลย
ดูผัวเขาก็ตบหัวมึงหรอก
นี่โอ้ว้าววัยรุ่นวัยรุ่น นี่
มึงสีม่วงบ่
เด้
ที่นี่มันนี่บอกพี่
เด้
สายตากูคือเหี่ยวเหรอ เบิ่งมองเห็นจักรยานไฟฟ้าวะแล้วก็มองขึ้นไปช่องนึง
เออ ปาด
ตากูดีอะ ตาดีวะ
มึงมองทะลุได้ไงวะ เนี่ย
กุดคู่
กุดกลู แก่งขุดครู
เฮ้ยไปสกายวอล์กก่อน
ห้ามทิ้งขยะ
ที่ไปสกายวอล์กอยู่
นี่เราเราจะไปสกายวอล์กต่อ อันนี้เรามาชมภูเขา โอ้ว้าว โอ้โห ว้าวมาครับ ว้าว บรรยากาศบรรยากาศดีครับ ขึ้นมาขึ้นมาถึงนี่บรรยากาศดีครับ บรรยากาศสดชื่น ข้างบนบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ยังถอยฮะ
ข้างบนเป็นบรรยากาศยังไงบ้าง
สว่างดี
บรรยากาศสว่างดีแจ้งจางป่างเลยเนาะ
ยังไงเบิ่งดูอหย่างคืออหย่าง
มันคือ
อะไรครับ
ดำแต่ดี
คือ
ดำวัน
เนี่ย เป็นไง
โอ้ยมันกินเบียร์วะ คิดฮอดเวลากินเหล้าขาวเด้เด้
โอ้ยออกห่อนท้องรัดละ ไปเฝ้ากลับบ้านเนี่ยไปจวด
อุ้ยเดี๋ยวดังของเลย
อะไรกันครับเนี่ย
จำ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 
บ่เห็นหุ้งน้ำหมวกกันนอกอีกแล้ววะ
กำลังจะเดินไปขึ้นรถไปเที่ยวแล้วนะคะ
มีเกือบมาแล้วครับ
วันนี้เราไปไปไสนี่
เกือบคู่ละหกสิบบาทใช้ได้ตลอดชีพ
อันนี้อีหยังเนี่ย ถืออยู่นี่
ฮะ
ถุงมือ
ถุงมือเอาเพิ่นเอาให้เวลาเวลาเวลาขึ้นไปแล้วเวลานั้นเขาจะสวม
เออ ไป
ผมคือทงหนักเหรอวะ
หนักมึงนั่นล่ะ เอาแบตซี่เบิร์ดแล้ว
นี่นางท่ายเด้อ
น่าถ่ายได้
แบตซี่เบิร์ดแล้ว
ท่านว่าหันเจ้าเบอร์เอิญผมพุ่งขึ้นไปเลยได้น่ะ
แต่เพิ่นบ่กวักมือน่ะตัวแล้วสัตว์ยาวหมดเนาะ
ว่า ซัดขึ้นเลยเหรอ ใครตัวชะล้อชะล้อมึง
บ่ขึ้นสวนกันเหมือนใน
โอ้สันอยู่เลยน่ะสันอยู่เลยน่ะเกียร์หนึ่งเลย
เหมือนอยู่เขาคิดกูดไหมแต่ว่าขึ้นสวนกันนะ
ต้องมา
เขาก็
เรียบ ตอนนี้เราถึงท่าใหญ่
เขาก็เลยเขาวัดเดินเขาเขาสกายวอล์กอย่างเดียว
ภูของงิ้วภูของงิ้ว
เอาเอาเอาออก
นี่
เอามี
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย เพิ่นคือบ่เว้านำล่ะเบน
สบายดี
สบายดีดอกยาดอกยาโฟกัสโฟกัส
ต้องถอดครับ บ่ถอดเขาบ่ให้เขา บอกเหยียบกระจกเขาแตกอีกนะรู้สึกเบาเท้าขึ้นมาทันที
มุมนั้นเลยครับมุมนั้นเลยครับโอเคครับดูเลยให้ซ้ายครับ มีท่านเดียวนี่แหละ
คนหล่อ
เอาเลื่อยตัดรองเท้าเลยให้มันสั้นลง ไปครับ
แม่น้ำ
ไม่น่าอย่าง
แม่น้ำยมแม่น้ำน่านมาจดกัน
บ้าดิ อันนี้คือจุดเช็คอินสุดท้ายของวันนี้ใช่ไหม
เบิดอะไรได้คำแล้ว
แมน บ้า
ไปไกลมากเลย
เชียงคานมีร้านเหล่า
โอ้โห จิ๋วสามบาทเลย
สิบ่ได้นอนนี่บ่